เอามาพี่เบิ่งอ่ะเอามาพี่
เสือยะนาง
เอาสิซื้อผักใส่
ซื้อกินนี่นะ
ใส่ละผักอิหยังจะว่า
ผักกูดนี่เด้ น่ะผักกูด
ผักกูดใส่ผักกูดฮะ
นี่เด้นี่
ยังมันคือปนกัน
ก็ผักกูดเบิดเลยนี่
ผักกูดเบิดบ่ฮะ โอ้มันเป็นหยอดเป็นใบจะสีเนาะ
เป็นใบสิ
เออ <laughs> มันเท่าไหร่ฮะ
มัด2,000
อันนี้ก็เท่าไหร่
2,000 3อย่างหา
สามอย่าง5,000
3อย่างหาเบิดนี่
เอาสามมัดผักกูดฮะ
เอาลูก มะเขือได้นางว่าเอาเนาะเนียน
มะเขือ
สามอย่างหาคือกันมะเขือก็ได้
ตรง2,000คือกันหมอ
คันขายอันเดียวก็2,000
นี่เขาหาผักมาขายพี่น้อง
นะ
จะมาแต่บ้านใด
มันหน้าใกล้ใกล้หน้า
บ้านใดบ้านหน้า
มันถักบ่มีแต่ก็มา
ป้ายังมาแต่บ้านหน้าหัวปู่
มา
ก็บ่ไกลปานใดดอกย่างดัดมานี่
มันไกลได้มาแต่ละสุด มันยากทางยาก
ทางยากบ่
ทางยากแล้วยังน้ำมันบก
นี่ไม่ฮับค่ะ <laughs> เอาอันน่ะเอายอดบักอื้อ มัดหนึ่งเอาผักใส่มัดหนึ่ง
เนี่ยแต่
มะเขือเอาอยู่บ่มะเขือ
อ้าวลูกน้ำเกลือแซ่บบ่แซ่บพอก็พอ
เออสบายดีไหมลูก
สบายดีนะลูกสบายดีงาม
อ่ะสบายดีพี่น้อง
อ่ะสบายดี
สบายดีอ่ะ เออเออ
เอออ่ะสบายดี
เออสบายดี
โดย สบายดีงามๆลูก
สบายดีงามๆลูกสบายดีงามๆสบายดี
อ่ะหนึ่งสองสามสบายดีงามๆสบายดี
หนึ่งสองสาม
เออ
เออ
เอา
เออสบายดี
เนี่ย
สบายดีเด้อพี่น้อง FC เบิดสุขุทุกคนมื้อนี้สายป่านสิเฮ็ดหยังเด้น้อ
เอาแม่ไทยเนี่ย
บอกแม่เด้อ
เฮาซื้อผักแล้วเด้อพี่น้องอีแม่ก็ซื้อมาเต็ม ซื้อมาอีแม่ไปเก็บผักขาดแม่ได้บ่ผักขาด
ได้อีก
เดี๋ยวไปซื้ออยู่วัดพู้นข่อยก็ซื้อทางนี้ผู้ได้เต็มกัน
ต้องเห็นเขาขาย
พูนกองจนพูนอยู่
ถ้าขาดก็ได้เก็บมาแต่บาท
ผักขาดแล้วก็สิต้มใส่ปลาข้อเนาะ แม่สิได้บักพริกนำเนาะ พริกสองถุง
ส่งหาพัน
ถุงละ 5,000
ใช่กลัวสื่ออยู่ปากที่
ถุงละ 20 บาทพี่น้องบ่10ปลายบาทเนาะใครก็ซื้ออยู่อันนั้นได้
แต่ปะ
อยู่ตลาดเนาะตลาดมันสิแพงกว่าเขาหามาขายจั่งซี้ได้พี่น้อง
อืม
เขาหามาขายจากบ้านแต่บ้านนาหัวภูพู้นเนาะ
อืม
บ้านนาหัวภูก็บ่ไกลปานใดดอกประมาณ3 กิโล3 กิโลกว่าๆหั้นมันเป็นป่าเลยพี่น้องเป็นทางรกแหน่ อ่ะแม่ มื้อนี้เราสิเฮ็ดเมนู อ่ะคือมืดแท้วะ มันมืดเนาะ มันมืดเอามาจากไหนพี่เจ้ามาถ่ายเบิ่ง เบิ่งมา
ใช่ เออ
เออว่ามันจังอันนี้
อันนี้แจ้ง
วันนี้เฮาสิเฮ็ดเมนู
อ่ะมันสิได้ท่ายได้แท้
อย่าเฮ็ดลูก เอากลมลงในติแม่ให้มันเห็นปลา นี่เฮ็ดเมนู
นี่ก็เห็น
ต้มปลาพี่น้องต้มปลาคอใหญ่ ซื้อมาเบิ่งเช้านี้เนาะเขาเอามาขาย2โต แล้วก็หนูนี่เฮาสิคั่วไว้มุก ใส่ป่านอย่าว่นลูก อย่าว่นลูกเด้อ แม่สิเฮ็ดเบียกเด้อ อย่าว่นเด้อ ปลาคอเฮาก็มีแต่สิเอาเกล็ด เราใส่เบ็ดเราแทงเนาะแม่เอาเกล็ดออกแล้วก็
แล้วก็ สั่วปาก สั่วปากเบิ่งย่านมีเบ็ดบ่มี สั่วปากแล้วก็สั่วอันนั้นขี้มัน
ปลาเราแทง
เออแท่งก็ย่าสั่วปากไว้ เออแล้วก็กั้น เอาบีมันออก
คั่วปลาพี่น้อง กว่าเอาเกล็ดมันออกแล้วก็เอาบีมันออกเท่านั้นแหละปลาคอเนาะ
อืมอืม
บ่ยาก
ปลาเนี่ย
เฮาบ่ได้กินปลาคอเฮิงแหละเนาะแม่เนาะ
อืม
ต้มปลาคอนี่ ถ้าได้ส่ำหนึ่งก็บ่ค่อยได้กินดอกพี่น้อง ปลาคอฮะ
อืม
เพราะว่าเฮาบ่ค่อยได้
หา เบิดคืนเบิดมื้อคนเขาจังได้ ไปยามกลางคืนอื้อเราก็บ่ได้ไป
เบิดคืนพุ เขาแทงเด้อพี่น้องแทงอยู่น้ำเซนี่ น้ำเซโดนนี่ เขาไปตามอันนะ อยู่
เจ้าไปผัดบ่ได้เจ้าบ่เคยเจ้าบ่เห็น
ตามแคมฝั่งอะนะพี่น้องเอาเรือพายไปแล้วก็ไปแทงเอาแหลมไปแทง
ได้เทิงกบ
กบก็ได้แม่ก็ซื้อกบอยู่เนาะ
อืม
กบก็บ่ได้ดอก10,000เนาะน้อยหนึ่ง
อืมช่องโต
กบนะ ราคาแพงเม็ดสิเบิด คือจังบ่ได้ถ่ายหลายวะ แบตมันคือสิเบิด ไปปิดไปก่อนเอาสายป่านไปซะ คั่วแล้วแหล้วเนาะพี่น้อง คั่วปลาคอนี่บ่ถนัดปานใดเนาะ แบบว่ามันแข็งหั้นนะ เขาเลยบ่ถนัด เอามะขามใส่หม้อก่อน ใส่ส้มก่อนเนาะพี่น้อง มะขามมีแต่หมากใหญ่ๆ โอ้ ใส่ป่านไปนอน ใส่เกลือ ต้มเฮาก็มีแต่ใส่เกลือเนาะพี่น้องเกลือกับแป้งนัว สองอย่าง แล้วก็แป้งนัว อยู่บ้านเอิ้นว่าต้มส้มปลาคอ ต้มปลาคอใหญ่ นี่พี่น้อง ใส่หัวสิงไคใส่มะขาม รอผดก่อนเนาะแล้วเอาปลาลง เอาปลาลงเลยพี่น้อง ปลาสุกแล้วเนาะพี่น้อง เอาผักขาดลง นี่ ต้มปลาคอนี่ใส่ หมดแดง หมดแดงส้มนะพี่น้อง แนวแซ่บโลด นี่เราใส่ผักขาดแล้วก็ใส่ผักกะแยงเนาะ ใส่ผักกะแยงแล้วก็ เฮ็ดน้ำแจ่ว เฮ็ดแจ่วเนาะ เฮ็ดแจ่วก็ มีผักหอม พริกป่นเนาะพี่น้อง พริกป่นแล้วก็แป้งนัว ปลาแดก แค่นี้ล่ะแจ่ว แจ่วต้มปลา อยู่บ้านสิมีแจ่วนำเด้อพี่น้อง ถ้าบ่มีแจ่วนี่ต้มปลาบ่แซ่บ ต้องเฮ็ดแจ่ว ถ้าซั้นบ่แซ่บพอดีต้มปลา นี่พี่น้อง เราปรุงแล้วนี่ เราก็เอาน้ำนี่เนาะ น้ำต้ม น้ำต้มปลานี่ใส่ คนเข้ากัน ใส่ส้มนำได้พี่น้อง ส้มนี้เราก็สิเอา มะขามเนาะ มะขามตัวเก่ามันนี่มาใส่พี่น้อง นี่ นี่ เนียนใส่จั่งซี้ ก็แล้วแหล้วเนาะ บ่ยากแจ่วต้ม นี่ ส้มเกินไป เอาข้ามออกอีก ส้มเกินไปหน่อยหนึ่งเด้อ เอานี่ใส่ พอแล้ว ให้มันมีรสชาติส้มเนาะพี่น้อง เรียบร้อย นี่ผักสุกเราก็เอา ผักขะแยงลงเลย ผักขะแยงปลูกไว้นะพี่น้อง เรียบร้อยเนาะ เอาผักขะแยงลงแล้วก็ถือว่าจบสิ้น แล้วก็ปรุงเลย เจอกันตอนกินเด้อพี่น้อง
กินต้มปลา
กินต้มปลานิดหน่อย
สวัสดี มาเด้อพี่น้องกินข้าว
สบายดี
ไป
สบายดีหรือเปล่า
อืม
ไป
ยัง
ว่า
ต้มปลาคอพี่น้องแซ่บ
ต้มคอใหญ่
มากินต้มปลาคอใหญ่จ้ะสู้บ่อยู่เนาะ
ๆปลาคอใหญ่ พอสุกไปพ่นเขาไปปั่นเขาอยู่นะ หน้าบ่ต่อย น่าให้เป็นโรคกระเพาะอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ป้าน้อยๆไปหาหมอบ่ได้ น้อยๆไปหาหมอบ่ได้บ่เศร้าแม่บ่พาไปบ่จัก
ไปเองบ่เศร้าจักเทื่อ
อืม
บ่จักบอกอาการเขา
อืม
เขาก็จัดยาให้บ่ถือ
หมอจัดยาบ่ถือ
แม่เราสิพาไปมื้อนี้กินแล้วแหล้วเนาะพี่น้อง นี่สิเอาข้าวไปให้ลูกสาว สายป่าน สายป่านนอน โอ้ย มันนี่แพ้บ่ พ่ออีแม่สิบ่อยู่เนาะไปปักเสกับน้อยๆ อยู่กับลูกสองคนมื้อนี้ ยามมื้อแลงอาจสิได้พ่นข้าวมั้ง ทางเบิ่ง สายป่านตื่นแล้วพี่น้อง ตื่นแล้วก็กินข้าวแล้วแหละเนาะลูกมาพี่ลูก สายป่าน
บ๊ายบาย
นี่เฮาก็สิเอาเสือให้น้องนิวเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันโตใหญ่เนาะพี่น้องดิ เอา มันโตใหญ่แล้วก็พอดีน้องนิวอ้าลูก เอาละ ขอบใจปะขอบใจพ่อลุงเพิ่นแหน่
ขอบใจเด้อว่าเพลงแม่น้อง
ขอบคุณหลายๆ
มีคนหลายๆเด้อ
พ่อลุงพ่อลุงฟังไทยเนาะ
ว่าลูก
สายป่านใส่บ่ได้ดอกพี่น้องก็เลยเอาให้น้องนิวซะ นี่ได้เสือก็เป็นนะ เด็กพริกขี้หนู <laughs> เล็กพริกขี้หนู เท่านิ้วเลยนะนี่เล็กพริกขี้หนูเนี่ย โอ้ยสายป่านก็ชื่นคักค่ะโอ้ย เอิ้นไอ้นิวบ่หาลูก สิพาให้พี่น้องเบิ่งตุ่มสายป่านเนาะ นี่พี่น้องตุ่มสายป่านก็เริ่มแห้งแล้วนะพี่น้อง แบบว่า ใส่อันนั้นมันบ่ถูกเนาะ ใส่ยาตัวหมอให้มาบ่ถูกปานใด ข่อยเลยแบบว่าข่อยมีแต่ ประมาณว่า อาบน้ำแต่น้ำฝนให้สายป่าน ลูกว่าพี่ลูก น้ำฝนแล้วก็ทากระแป้งอะเนาะกระแป้งแค สายป่านบ่แพ้กระแป้งแคนะพี่น้อง สายป่านกระตุ้มก็คือว่าเอาแน่เนาะพี่น้องค่อยค่อยรักษาไป เดี๋ยวก็คือสิดีขึ้นดอก ในหัวก็เป็นอยู่ หัวก็ยังเป็นลายอยู่ ว้ายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ พาสายป่านไปฉีดวัคซีนก่อน เขามาฉีดวัคซีนเนาะพี่น้อง ไป ไป สร้างเลยแม่จะเป็นอีหยังพี่น้อง ไปฉีดวัคซีนไปลูกไป ไป ไปให้เจ็บคักๆสิเจ็บมื้อนี้แหละลูกสาว ถึกเจ็บคักๆฉีดแล้วแหละพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง3เข็ม อยู่ขาหายขี้มูกย่อยอยู่ ติดตุน เอ้ย ใช้ป้านลูก คนโห เอ้ยเจ็บบ่ลูกหวะ มื้อแรกอีหลาสิไข้บ่จัก อันนั้นพ่นเขาเลยเนาะพี่น้อง อยู่บ้านเฮาเอิ้นพ่นเนาะ พ่นเขาถ้าอยู่ฝั่งไทยก็สิเอิ้นว่าปั้นเนาะ ปั้น นี่ โดย แม่กับท่านได้มาแต่เซ่สามพี่น้อง หอนเด้ อุ้ยมันเหมือเท่าค่ะนะ แม่ท่านได้มาแต่เซ่ซ้ำ อยู่กับสายป่าน2คนสายป่านกฉีดวัคซีนให้จึกๆ3เข็มอยู่ขาเบอร์2เบอร์3อย่าเฮ็ดลูกเอาไว้ลูกอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดปะ โอ้โดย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 เอาพี่ลูกเอา เอาโอ้โดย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  อย่างน้อยหนึ่งก็หายได้เพราะเจ็บ โอ้โดยโดยโดย โดยเดี๋ยวแม่เอานอนเด้อเอาเอา เอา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 ซะ เอา อย่าแหนเด้อลูกเด้อ ป้าไปนอนป้า ป้าลูกป้า ป้า ให้สึกๆ3เข็ม ขี้มูกหน่อย <laughs> เอ๊ะ โอ้ โอ้คนหัวโอ้ สายป่านก็เต็ม จักเดือน เต็ม9 เดือนแหละเด้อพี่น้อง สายป่านเต็ม9 เดือนแหละ อันนี้เพิ่นบ่ได้ชั่งน้ำหนักเนาะ เพิ่นมาฉีดให้ซื่อๆบ่ได้วัดอิหยังซ้ำ โดย โดย เดี๋ยวก็สิเอาสายป่านนอนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิอย่าเห็นลูกอย่าเห็นเด้อลูกเด้อ มาพี่ลูกมามาแม่ขอแม่ลูกมามาลูกมาโดย โดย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  โดยนะ ป้าขาด ป้า โอ้โดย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  โดยลูกมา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 โอ้ โอ้ โอ้ ไปนอนไปนอนไป ไปบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายพ่อแม่ป้าลูกนะ บ๊ายบายเบิ้ง ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่ง จนจบคลิปเด้อบ๊ายบายใช้ปั่นว่าสบายแท้ๆมื้อแดง <laughs> ให้ปั่นไข่แท้ๆมื้อแดงนี้ โดย ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่ง จนหอดหน้าที่นี่เนาะ ก็สิพาใช้ปั่นนอนได้ละบ๊ายบาย บายบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายงามๆลูกบ๊ายบายอ้าวบ๊ายบายแม่บ้างลูก สายป่านกำลังฮัดวาวเลยได้พี่น้องยังแอะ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 แล้วก็บา ไปไปปะปะวาวได้ได้เด้ ปะลูกปะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนี่ลูก บ๊ายบาย <laughs>